สวัสดีครับ,รบเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความยั่งยืนด้านการเกษตรวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาอยู่ที่หมู่เจ็ดบ้านห่วงพัฒนาตำบลเขาสมิงอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดเพื่อมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนเวอร์แพนคขจอสารและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินราหญิงเกษตรซึ่งสวนแห่งนี้เขามีทุเรียน หลากหลายอายุตั้งแต่ปีหนึ่งสองปี5ปี10ปี20ปีถึง30ปีก็มีและมีทั้งสองสายพันธุ์คือทุเรียนหมอนทองและพวงมาีทุเรียนเก่าแก่ดั้งเดิมต้นั้งสาปีที่สําคัญเขาใช้พร้อมกับมังคุดซึ่งมังคุดที่นี่เรียกว่าเจ้าของนั้นชอบแล้วชอบอีกกลงคืนภรรยาของท่านสก,กิดว่าชอบจริงๆเลยคู่หูประจันสามเกรรอเนี่ยเป็นอย่างไรวันนี้มาพบกับทั้งสองท่านสวัสดีครับ ท่านแรกท่านที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์3เกอมีชื่ออยู่แล้วว่าอะไรครับครับผมชื่ออาจารย์บัญชาสดาวงครับอีกท่านเป็นเจ้าของสวนสวัสดีครับท่านครับครับผมชื่อบุญยอดยันุฒิครับนี่พี่บุญยอดยันุฒิก่อนอื่นผมขอถามที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์3เกอก่อนครับว่าเหตุอันใดถึงพาผมมาที่สวนแห่งนี้ครับครับที่อยากจะพาให้มาชมมาดูสิ่งที่เราได้แนะนํากับชาวสวนนะครับเรื่องของอาการฟื้นฟูนะครับ คือสวนของพี่ยอดเนี่ยนะครับที่ผมเคยเจอครั้งแรกๆครับไม่ใช่อย่างนี้ครับอาจารย์ครับคือต้นเขาจะโซมมากนะครับต้นป่วยเยอะมากเลยนะครับต้นโซมนะฮะแล้วก็ก็สำคัญคือปีกายนี้นะครับผลผลิตน้อยมากเลยแต่พอได้มาคุยได้มารู้จักก็เลยมีได้มีการมาแนะนําเรื่องของการให้ใช้คู่มาตรจันครับครับณวันนี้ก็คือเข้า8เดือนแล้วครับแเดือนแล้วแเดือนแล้วครับผมนะฮะโอ้ผมขอถามเลยครับผมขออนุญาตเรียกว่าพี่ยอดครับผมพี่ยอดครับผมอยากสอบถามว่าที่นี่ ปลูกทุเรียนเรามีทั้งหมดประมาณกี่ไร่ครับที่แห่งนี้ครับัางนี้ประมาณมันมีหลายรอบครับมันมีประมาณนั้นนี่เราไม่ถึงสิบไร่ฮะัสิบไร่นี่ะครับตัวนี้ปลูกทุเรียนพันธุ์อะไรครับอันนี้มอนทองกับแปร์พมณีฮะพมณีนะครับมอนทองนี่มีอายุอะไรบ้างครับมีเล็กถึงยนใหญ่ใหญ่ก็หมอกตัวก็ยี่สิบปียี่สิบกว่าปีโอ้เล็กยันใหญ่เลยนะครับอันนี้ยี่สิบปียันใหญ่เลยนะครับแล้วตัวนี้มีอย่างอื่นไหมครับตัวนี้มี นี่ก็มีสองอย่างเองมีหมอนทองแลบเงาะเงาะก็อยู่ด้างล่างนู้นมีหมอนทอง <ผม S 1> ด้วยหมอนทองโฟมานีครับผมที่หลังนี้เป็นโฟมณนีใช่ไหมครับโฟมณนีตันนี้ฮะมีต้นเก่าแก่เลยครับผมนี้เก่าแก่เก่าแก่มากเอาละครับเมื่อกี้นี้ที่ปรึกษาอาจารย์บัญชาบอกว่าตอนเข้ามาที่แห่งนี้ยต้นมันโทมต้นมันโทมนี่มันเป็นยังไงครับพี่ยอดครับคือว่ามันก่อนมันเคยเป็นโลกแล้วก็ดินไม่ค่อยดียงั่นแหละดินมันกด เหตุเพราะอะไรดิมไปกรดเพราะตรงนี้มันมันพื้นที่ยังไงครับตอนนี้มันเป็นพื้นที่เสมออ่ะนี่พอฝนตกมาเยอะก็มีเชื้รางึ้อ๋อพื้นที่เสมอคือน้าไม่ไหลผ่านเดี๋ยวจะชุ่มน้ำอ๋อจะยกโคกป็นสูงมันน้ําก็ไม่ไหลเข้าโคบถ้าเรียนรุ่นเก่ามด้ไม่ได้ยกโคบรุ่นเก่าครับผมนั่นแหละครับเป็นเหตุให้อาจารย์มาชาพาผมมาเพราะว่าต้นมะโทมครับด้วย ต้นของมันคือมีโรคภัยไข้เจ็บครับผมความไม่สมบูรณ์ของต้นเกิดจากเชื้อราเชื้ออะไรที่สะสมอยู่ในดินครับผมเกิดจากพื้นดินเนี่ยมันเป็นที่ระนาบเดียวเลยไม่มีการทําโคกอะไรครับผมตอนนั้นโสมเนี่ยมันเป็นต้นอายุเท่าไหร่ครับที่มันโสมมากๆเลยอะทุเรียนอ่ะมันก่อกิดทุกต้นฮะที่มันโสมทุกรุ่นต้นเลยทุกรุ่นเลยทุกรุ่นเลยทุกรุ่นทุกมันเป็นกับจะเป็นหมดทั้งแปลงนั่นอ่ะโอ้เป็นทั้งแปลงเพราะว่ามันเชื้อราจะหมด มเมื่อกี้ท่านอาจารย์มาชาบอกว่าเพิ่งรู้จักเมื่อ8เดือนผม8เด<ม>ือนตอนนั้นก็ประมาณเดือนมิถุนาปีที่แล้วปี64 64ครับถูกไหมครับครับผมประมาณมิถุนาพฤษภาพฤษภามิถุนากลากกดาเนี่ยนะฮะที่รู้จัก<ม>ตอนนั้นท่านอาจารย์มชามาแนะนํำยังไงครับคือเห็นสภาพต้นนะครับอย่างนี้มันต้องมันต้องฉีดดินล้างดินก่อนครับผมเพราะว่ามันป่วยมากนะครับมันโซมมากมันต้องฉีดดินล้างดินฟื้นฟูระบบรากก่อนแล้วก็จัดพวกเอางล้างท็อปล้างสารก่อนนะครับนี้แล้วก็ ขึ้นลาขึ้นทําใบด้วยครับวิธีการที่อาจารย์ชาแนะนํานั้นท่านใช้คู่หูมาสจั่นนี้อย่างไรครับสองขวดสองซองฮะสองขวดต่อหน้าตองตองพันลิตรครับสองขวดสองซองน้ําพันลิตรครับสองขวดสองซองเนาะน้ําพันลิตรครับผมฉีดพ่นยังไงครับผมก็ฉีดฉีดดินก่อนแล้วมาฉีดต้นฉีดนอกฉีดในฉีดกิ่งด้วยฮะแตมีดอกมีลูกฉีดหมดนะทั้งใบทั้งลูกทั้งดอก อันนั้นตอนมาฟื้นฟูที่เจอกันนะเพราะว่าเก็บผลผลิตไปแล้วเก็บไปแล้วครับผมก็มาฟื้นฟูว่าตอนนั้นต้นโทมด้วยเก็บผลผลิตซึ่งก็ไม่ได้มีมากเท่าไหร่ใช่ไหมครับครับตอนนั้นได้ผลผลิตเท่าไหร่ครับได้น้อยติดน้อยตอนที่ปลูกเนใลูกไม้ผลผลิตมีกายกได้ประมาณสิบตันเลยนะสิบตันนะครับในพื้นที่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ปรากฏว่าเราบำรุงดูแลรักษาล้างดินก่อนถูกไหมครับครับผมที่จะมาชานแนะนำแล้วก็ฉีดต้น ฉีดเพื่อจะให้เกิดใบใหม่ครับผมเพื่อใบใหม่ตอนนี้บำรุงอย่างนี้ครับอาจารย์ส่วนสองซองนี่สองขวดแล้วก็น้ำพันลิตรครับผมกี่วันพ่นทีครับอาทิตย์ละครั้งฮะเจ็ดวันครั้งนะฮะเจ็ดวันครั้งอาทิตย์ละครั้งพ่นนานขนาดไหนครับในการทําใบนะครับก็พ่นทุกรอบนะฮะทุกรอบคือเจ็ดวันครั้งไปเรื่อยๆแต่ว่ไม่มีเวลากว่าสิบวันครั้งอะไรเงี้ยเนี่ยอ๋อถ้าเราห่างไปมีภารกิจอื่นก็สิบวันครั้งครับผมแต่ไม่เกินนี้ครับโดยตลอด พอหลังจากที่ทําใบได้ที่นั้นอะไรคือการเปลี่ยนแปลงที่เราเห็นชัดครับคือใบใบจะแตกมายาวเลยนะแล้วใบจะมันใบจะหนาครับแล้วอ,ออกดอกมานี่จะติดดูกง่ายฮะอ๋อแล้วตอนออกดอกมาเอาถึงเอาตอนนี้พอใบใบดีละถูกไหมครับครับผมผมจะเรียงลําดับพอมันก็ต้องติดดอกสิพอใบดีก็มีเรื่องของการที่จะต้องติดดอกเพราะดอกก็จะบ่งบอกถึงว่าเริ่มอุดมสมบูรณ์ครับผมแล้วดอกไปไหนครับ ที่หลังจากเราใช้7วันบ้าง10วันบ้างเนี่ยมาโดยตลอดดอกก็ออกดีครับแล้วก็พอนันก็บานมาติดเกับทุกชอ่อทุกลูกแล้วเห็นว่าบางทีเรื่องของบางทีงเขาต้องมีการปัดปัดดอกปัดอะไรเพื่อเป็นการผสมเกสรเนี่ยพี่จะทำไงครับไีกายปัดอย่างลูกน้องปัดแต่ปีนี้ลูกน้องไม่ปัดเลยเพราะมันได้ปัดเลยฮะแล้วเอาคูหูทีอย่างเดียวเลยฉีดพ่าดอกพ่าดอกเลยฮะอ๋ะอเหรอครับครับผมนี่แล้ว,ลวมันเป็นไงครับเวลาที่เราใช้วิธีเนี้ย กับมก่อนต้องจ้างลูกน้องลูกน้องไม่มีแล้วเนี่ยใช้วิธีนี้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับหนึ่งก็ติดไปหมดเลยเนี่ยสองรุ่นสามรุ่นเนี่ยผมฉีดพามันเลยตั้งรุ่นเล็กตุ่งใหญ่บอกบ้านกาฉีด<อ>แต่ก็ติดทุกรุ่นนะติดทุกรุ่นครับผมติดหมดทุกรุ่นเอาละพอดอกติดแล้วและเราก็ต้องติดผลสิครับครับผมผลเป็นยังไงครับผมก็ติดดีฮะติดแล้วแล้วทีดแรกจะลูกจะยาวนะยาวทรงจะยาวก่อนยาวนึ่ก็พอ,องใหญ่ มัน้องยาเมาก่อนมัญยามาก่อนทุเรีนยาานต้องยาวกว่าจะลูกสวยออ๋อครับทุเรียนะไรเล็กสัญญาส่งเริ่มพอต,ติดลูกทรงจะสวยมาเลย <wings S 1> ทรงสวยเลยครับแล้วนี่เราเห็นผลอย่างนี้เนี่ยคําว่าเบ่งเนี่ยมันก็คือมันได้รูปทรงอย่างนี้ใช่ไหมครับครับภูมาเต็มครับกับผมโอ้แต่แต่จางครับครับ<อ>แตแตค,บคบือปีนี้ทุเรียนทํายากมากเพราะปีนี้ฝนมาฮะฝนมาอากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวนอนเดี๋ยวนาวปีนี้ บางคนเจอฝนร่วงหมดนะครับเจอฝนร่วงหมดแต่ของสวนของพี่ยอดปีนี้ไม่กระทบเลยครับจริงเหรอครับพี่ยอดที่บอกว่าปีนี้ฝนมาก่อนมาเร็วและปกติโดยทุกครั้งมันร่วงครับผมโดนบาดโดนฝนน่ะร่วงหมดและปีนี้ของเราหลังจากใช้คู่หูแล้วเป็นไงครับเนี่ยก็เห็นเนี่ยที่เห็นเนี่ยครับไม่ร่วงไม่ร่วงครับบนสอยทิ้งเป็นร้อยต่อข้งอ่ะนี่ต้องตัดทิ้งครับจันนะครับไม่ล่วงจนเราต้องตัดทิ้งต้องตัดทิ้งเลยนี่คือรอบที่หนึ่งนะครับ รอบสองอีกรอบสองคือรัดอ่อนอีกเออรอบแรกฝนมาฝนมาครับล่วงละนี่คือวิกฤตของเกษตรกรอันาที่หนึ่งครับผมเรื่องที่สองคือเรื่องการรัดอ่อนครับครับผมแล้วมันมีอาการขีบใครต่อใครไหมครับไม่มีครับผมมีหมดทั้งใบทั้งลูกนั่เหรอฮะเห็นมันก็ไม่ล่วงฮะใบมีแต่ก็ไม่ล่วงตตรงโน้นนะผมว่ามันได้กินแล้วน่ะใบแกไม่มีเลยนะมีแต่ใบอ่อนนวนๆแต่ผมก็เจ็ดวันทีมีถึงเจ็ดวันก่อฉีดแล้วงั้นน่ะเหรอครับ เนี่ยงยูได้ลุงฮากโลเนี่ยตัดไปแล้วอันนี้พี่ยอดก็สรุปได้ว่าพี่ยอดดูแลมาจนมาถึงผลนะครับครับผมปีเนี้ยนะครับถึงผลว่าผ่านวิกฤตทั้งสองวิกฤตด้วยกันครับครับวิกฤตที่ผลมันล่วงง่ายเพราะเนื่องจากฝนมันมาครับผมก็คือให้เห็นว่าขั้วมันเหนียวขึ้นเหนียวครับอออันนี้คือขั้วเหนียวขึ้นครับผมแล้วก็ล่วงยากสองก็คือเวลาลัดอ่อนก็ไม่มีการถีบลูกถีบอะไรกันไม่มีฮะออ อันนี้สวิกฤตนี้ผ่านแต่วรัดอ่อนตรงทีได้ทีหน่อยฮะอ๋อเทคนิคอีกเหมือนกันครับครับเมื่อว่าเต็มอ่อนเต็มต้นเลยแล้วก็ที่ละครั้งเราเหลือหาวันครั้งเนี่ยไม่มีลนฮะอเราฉีดทั้งทั้งทั้งในลูกทั้งนอกด้วยครับทั้งลูกทั้งกิ่งทั้งทั้งใบหมดเลยครับในทิศมดครับไม่ไม่มีลนฮะครับดังนั้นผมก็ขออนุญาตว่าเมื่อตรงเนี้ยมันดีครบถ้วนแล้วปีก่อนเนี่ยได้กี่ตันนะครับเมื่อกี้บอกผมอะประมาณสิบ สิบตันทั้งสวนนี่นะฮะสวนนี่เราเท่าไหร่สิบเท่าไหร่ได้นะฮะประมาณสิบกว่าไร่สิบกว่าไร่นะครับได้สิบกว่าตันปีเนี้เก็บไปบ้างหรือยังครับปีนี้เพิ่ึงเล่มได้ใบตันเดียวเองปีนี้เพิ่งได้ตันเดียวเองแต่จะเก็บสูงสุดตอนเดือนไหนครับปลายเดือนหน้าปลายเดือนพฤษภานะครับที่จะถึงนี้ดังนั้นตอนนี้ปลายปลายเมษานี่อีกเดือนหนึ่งคาดการว่าจะได้สักกิ่ตันครับปีนี้ประมาณได้มากกว่าปีการประมาณครึ่ง เพิ่มไปครึ่งหนึ่งครับผมก็หมายความว่าจากปีแล้ว10ตันปีนี้จะได้มาเป็นสิบหตันอ่าสิดห้าเป็น2ีสิบตันสิบห้าถึงยี่สิบตันคาดการไว้ครับจากการประเมินด้วยสายตาเราครับผมแล้วผลของมันเขาเนี่ยครับเขาจะมีที่เห็นเนี่ยมันเป็นยังไงครับรูปทรงมันส,<อ>ส,สวยสมันมันก็สีดีนะทรงก็ดีนะปีนี้มันอากาศไม่ดีด้วยบาดดนฝนเนี่ยชุดเนี่ยครับดนฝน,นยังจะเป็นทุเรียนสีหมนนะแล้วครับ ทุเรียนจะเป็นทุเรียนในเป้าอ่ะจะมีสองภูสองภูสองภูครึ่งคาว่าทุเรียนเป้าก็คือมันจะมีสองภูสองภูครึ่งเป้าซึอีกต่างหากนะฮะใช่ครับท่นีเต็มภูเดียวภูเดียวเป้าเนี่ยเต็มล่างครับนี่เต็มล่างหมดเลยแต่นี่ของเราเต็มหมดฮะเต็มห้าภูสี่ภูเต็มหมดเลยครับนี่ครับท่านทั้งหลายครับทุเรียนไม่เป้านะครับวิกฤตอีกอันหนึ่งคือหลังจากผ่านเรื่องขั้วนะครับซึ่งมันไม่เหนียวจากการที่มีฝนตก สองคือหลังจากที่รัดอ่อนนี่สองวิกฤตผ่านมาแล้วอันที่สามไม่เป้าผูไม่เป้า,ปาทรงสวยหนาม้มนาสวยผิวสวยครับสวยหมดเลยสวยหมดเลยครับครับ oh, ผมโอ้พี่ยอดเห็นอย่างนั้นแล้วผมเห็นได้ข่าวมาว่าภรรยาของพี่เนี่ยพูดยังไงกับพี่ครับเพราะว่าใชาต่ตลอดเลยว่ายาชุดนี้ดีเพราะงั้น่ะบอ่อนก็ไม่ตะกลัวผมบอกเขาอย่างนั้นผมก็ฉีดเน็มๆเขาเห็นไม่อ่อนก็ไม่ลน้นออครับผม ปีนี้เขาเรียกว่าคนที่จะเก็บเงินของเรายิ้มเลยครับผมเพราะเราทําดีนะครับเป็นสามีแห่งชาติก็ถือว่าไม่ธรรมดาเอาละครับนั่นคือทุเรียนครับผมปีนี้คาดการเรียบร้อยแล้วผมถามก่อนเมื่อก่อนเนี่ยใช้กับทุเรียนเนี่ยใช้เคมีอย่างอื่นก่อนหน้านี้ไหมครับก็ใช่ใช้ทั่วเลยฮะทุกอย่างฮะก่อนที่จะเจอกันมาแปดเดือนนี้นะครับผมก่อนหน้านั้นใช้ใช้เคมีอะไรบ้างครับ หมายถึงว่าบอกจํานวนว่ามันกี่ตัวกี่อย่างก็ได้ครับในการใช้หนึ่งครั้งอ้ยเยอะนะมันเป็นรุ่นก็ต้องเปลี่ยนทีมรุ่นไปนทีแบบเราจะทําใบรุ่นนี้เราต้องเปลี่ยนอาหารเติมอย่างนี่นะปุ๋ยเกตอ่ะเราต้องเปลี่ยนทุกรุ่นขยายใบทําใบยาวใบใหญ่เงี้ยแต่ว่าชุดนี้เราฉีดตลอดไม่ต้องเปลี่ยนฮะต้องผสมอะไรเพิ่มเติมไหมครับก็มียาฆ่ามแมลงฆ่าหนอนอะ่ะแค่นั้นแค่นั้นเลยครับ อย่างอื่นนี่ไม่ได้ไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเติมเลยก็มีใส่ไตโคโคที่ว่ามาไอขาเชื่อในดินโคยเดอร์มาเนี่ยครับผมก็ตรงนั้นแค่นั้นครับผมแต่ว่าลดความยุ่งยากไปเยอะไหมครับในการใช้คู่เป็สาจจัน์คือว่ามันมันใช้ง่ายอ่ะใช้ง่ายครับสั้นๆใช้ง่ายคือว่ามันเราไม่ต้องไม่ยุ่งยากไม่ต้องซื้อไหลยสูตรคุยเกตมีไหลสูตรนี่ก็เรียกว่าไม่ต้องซื้อหลยสูตรไม่ยุ่งยาก ผมถามแค่ความมายุ่งยากแล้วว่าเมื่อก่อนหน้านั้นอะ่ะมันลดลงไปสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับกับการใช้คู่หูกับเมื่อก่อนเราใช้อะ่ะเมื่อก่อนเราใช้เป็นร้อยเป็นพันปัจจุบันลดเหลือเท่าไหร่ครับเมื่อก่อนก็ใช้ก็เยอะนะฮะกี่แสนกี่หมื่นกันครับเมื่อก่อนผมก็เลยโจทตั้งปีก่หลไยแสนฮะใช้เคมีฮะเคมีนะฮะแล้วปีนี้ลดมาเป็นไงครับอัตราส่วนปีน,นี้ก็ลดเป็นครึ่งะฮะครึ่งเลยนะครับครับถ้าเมื่อก่อนใช้เป็นแสนปีนี้ก็เหลือประมาณห้าหมื่นว่างั้นเถอะครับ ที่ใช้มา8เดือนนี่นะเหลือประมาณ5 0,000ื่นแล้วกำลังเตรียมได้รับผลผลิตอีกก็เห็นว่าลดครึ่งต่อครึ่งครับผมถูก้อไหมครับลดลดลงไปเห็นว่ามีปลูกเนี่ยผมเห็นไปดูใบเขียวมันแผลบเลยมังคุดครับครับมังคุดมีกี่ต้นครับที่นี่ครับป่านี้มีอยู่30มสิบกว่าต้นนะฮะสามสิบกว่าต้นอายุมังคุดเท่าไหร่ครับ,บนี่ก็ยี่สิบปียี่สิบปีผมขุดตช้าก็ปลูกมาสมัยพี่ยอดเป็นหนุ่มๆบ้างนะเถอหรือคุณพ่อคุณแม่ปลูกไว้ก่อน ไหมที่ว่าก่อนมันคุ้มัน,มนทุกนอะ่ะซื้อมาแค่ต้นสิบบาทเองน่นะต้นสิบบาทครับนี่อายุยี่สิบปีลนะช่วงนั้นที่ทุเรียนมันตายรุนแรกอ่ะเรือรุ่นนี้เนี่ยตายเลยเอาคุ้มมาแซมอ๋อ <laughs> ทุเรียนรุ่นเก่าของเราอายุสามสิบปีตายอะเลยเอาเนี่ยมาแซมเอาคุม้มมาแซมแลม้วบางคุ้มอายุเนี่ยยี่สิบปีพี่ได้ใช้คู่ของมระสจัรยังไงครับก็ชีดทุเรียนก็ใช้ชิมคู่ไปด้วยคุ้มเลย พอผสมสูตรเดียวเดิมเลยเดียวนี้ที่เราฉีดคุดไปด้วยเลยฉีดทุเรียน <laughs> ก็ฉีดมังคุดไปพร้อมกันเลยครับผมตอนนี้มังคุดมันตอนที่พี่ฉีดไปเนี่ยคือตอนนั้นเจ็ดวันไอ้นะก็ในเจ็ดวันด้วยครับแต่ว่ามังคุดไนนม่ต้องเน้นเหมือนทุเรียนอะ่ะใช้วิธีฉีดยังไงครับ็ทิทีเราเว้นดูชุดนี้ไปต้องฉีดสีชุดหน้าอย่างงี้แนะอ๋อก็หมายความว่าอาจจะเป็นสิบสี่วันก็ได้ครับถูกไหมครับ,รบเพราะว่าชุดนี้ยังไม่ต้องฉีดชุดหน้าฉีดรวมไปเป็นสิบสี่วันเมื่อก่อนเจ็ดวันก่ะ หลังจัดฉีดไปกี่วันครับถึงรู้ว่าเฮ้ยมังคุดเราเปลี่ยนแปลงจากเดิมเนี่ยบอมผมเม่เคยด้ยดูมังคุดอ่ะมันดูเอาลกอางกึ่งใยอ๋อโค่น <c oughs> ไปแต่ไม่ได้หวังผลอะไระเพราะผมทําอยากทั้ทุเรียนอย่างเดียวอเอาทุเรียนอย่างเดียวผมว่าจะโค่นค่ดออกแล้วตอนนี้คิดจะโค่นไหมครับเมื่อเห็นผลมาอย่างนี้แต่ว่าราคามันพิกกันกันอ่ะมังคุดได้น้อยอ๋อก็มีแนวทางว่าอนาคตก็จะโค่นมังคุดทิ้งเพราะว่า เนื่องจากดูแลแล้วมันได้ราคาน้อยสู้นี่ไม่ได้เพราะคนเก็บมันขอแพงโอ้ค่าเก็บแพงครับดังนั้นผมก็ถามเอาเป็นความรู้กันแล้วกันว่าหลังจากใช้คู่หูมหัศจรรย์แล้วเนี่ยเห็นความเปลี่ยนแปลงของมงคุดกับเมื่อก่อนที่เราไม่ได้ใช้เป็นยังไงครับโอ้ผิวก็ดีนะไม่ใช่ผิวมงคุดนะดีแล้วลูกใหญ่ฮแล้วลักษณะการออกลูกเป็นยังไงครับ ม,มันกอดมันกอดดกดีนะ่ะมองมองไม่เห็นนะ่ะเต็อยู่ในพุ่มมาเยอะอ๋อ oh, ถ้า<ะ>มองในตานไม่เห็นแต่ต้องไปดูในพุ่มดูเต็ม,มเลยนนะ่ะครับลักษณะลูกเป็นผลเดี่ยวเดียวหรือ <ฮะ S 1> ว่าผลผมเดียวเลยครับครับผมส่วนใหญ่เห็นบางกลุ่มเขาบอกว่าไฟเลี้ยวถ้าใช้ตามธรรมชาติไปไฟเลี้ยวมันจะเต็มไปหมดเลยเต็มนะล,ลูกเล็กอย่างนั้น่ะอ๋ออย่างนั้นใช่ไหมครับครับแต่ของเรานี่เปลี่ยนแปลง<ะ>ขนาดใช้แบบสิบี่วันครั้งครับไม่ดีมันผ่านก็ชีไปด้วยผ่านก็ฉีดไปด้วย ก็เห็นว่าต้นไม้อะไรก็แล้วแต่ถ้าผ่านแล้วเจอไปนะครับก็เขาก็ไปสะสมทําให้ใบใบมังคุดสวยงามด้วยที่ผมเห็นนี่นะฮะมันเปลี่ยนแปลงไหมครับใบมันก็เปลี่ยนแปลงดีฮะใบดําเอาละครับผมคงพูดถึงมังคุดมากไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่าหลังจากหันหลังกลับจากนี่คงจะโดนค่นทิิงแล้วล่ะหลังจากเก็ดทะเลเพราะว่าดูแล้วเหนื่อยเปล่าใช่ไหมครับแต่อันนี้เหนื่อยแล้วมันได้ผลผลปุ๊บเลย พอสิ้นพฤษภาสิ้นมิถุนาเนี่ยเห็นเงินเป็นก่อเป็นกำแต่อันนั้นอ่ะมันเก็บแล้วเก็บอีกเก็บแล้วเก็บอีกอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะหมดแต่นในลุงน้องไม่เก็บก่อคือลนลนเพราะว่าเราก็ขึ้นไม่ได้ก็ต้องให้คนหนุ่มคนสาวที่เขาเก็บเป็นขึ้นไปอีกมันก็เป็นเรื่องของการที่ดูแลรักษานะครับไม่ยุ่งยากหรอกแต่เก็บยุ่งยากแล้วก็ราคาก็น้อยด้วยถูกไหมครับแต่ว่าก็เหลือไว้สําหรับ ให้พวกเศรษฐีเขาได้กินของดีๆไว้กันแล้วกันนะครับ,รบเอาไว้สาหรับคนสั่งครับโอ้คุยกันมาอย่างนี้ครับแล้วก็ได้เห็นนะครับภาพรวมของวิธีการใช้ถ้าผมขอถามปลายนิดนึงว่าเริ่มใช้สามเกลอือหรือ,อยังคือปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรนะครับเริ่มใช้หรือยังเริ่มใช้แล้วครับใช้เมื่อไหร่ครับใช้ประมาณใช้มาประมาณสองเดือนแล้วส <2 S 2> องเดื2 2> อนสองเดือนก่อนแล้วโดยใส่ไปที่ ต้นใหญ่ๆนี่กี่กิโลต่อต้นครับอันนี้ก็ประมาณ2โล2โลต่อต้นเดี๋ยวปีหน้าจะใช้เจ็มระบบแล้วนี่กี่กี่เดือนครั้งครับตอนที่ใส่ไปนี่เจอ2เดือนนี่ใส่ไปกี่ครั้งแล้วครับผมเพิ่งใช้ครั้งเดียวฮะครั้งเดียวครับเดินมาจะเน้นพูนมผลอ๋อเพิ่มผลเพิ่มพ่นอ๋พ่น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 เน้นพ่นเน้นคู่หูครับเน้นคู่หูทิศส่วนนี้เพิ่งเริ่มใช้ได้สองเดือนเองครอ๋อก็ต้นเราประมาณสองกิโลต่อต้นครับกำลังเริ่มใช้นะฮะ ก็เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงเพิ่มไหมครับมันก็ดีฮะมันก็ใช้ขวบไปก็มองดูมันก็เขียวดีลูกใหญ่ดีลูกใหญ่เอาละครับผมมาถามตอนปลายสุดเลยกันแล้วกันในฐานะที่พี่ยอดเองเนี่ยประทับใจอย่างไรเนี่ยนะครับอยากจะบอกเกษตรกรท่านอื่นที่บางทีเขายังหาทางออกไม่ได้ว่าจะทำยังไงพี่ยอดครับช่วยบอกพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศด้วยว่าผู้ที่ปลูกทุเรียน แล้วเขาเจอวิกฤตเช่นลูกก่วงนะครับดอกก่วงนะครับรัดอ่อนตลอดจนเรื่องของความไม่เหนียวการที่ผลของเขาได้ไม่เต็มไม่เต็มหน่วยเชิญชวนพี่น้องกเกษตรกรครับ,รบถ้าว่าใช้คู่หูนี่เป็นประจำอ่ะฉีดใบก่อนทําใบให้ดีแล้วเอาเทาชกออกดอกฉีดใบเรื่อยเรื่อยเป็นดอกบ้านน่ะทุเรียนจะติดดีฮะ แล้วโดนฝนก็ไม่หลวงดอกบานตั้งชงดอกบานพี่ฉีดผ่าดอกได้เลยฮะเป็นผลก็ฉีดตั้งลูกทงังแย่ไม่ทันมาก็ฉีดมาเลยฉีดได้ทุกระยะเลยครับเออยังทางเก็บเบ่งลูกได้ด้วยเบ่งลูกก็ดีขวดเหนียวด้วยขวเหนียว<อ>ทุเรียนติดลูกดีที่เขาหล่นกันเขาไปตลาดนัดทุกวันก็ทำอ่ะวาติุสวนยังมีหล่นเลยแฟนแบอกงั้นฮะพี่อยอดคิดว่าวันนี้ที่มาเจอคู่ของวัสจันร์เนี่ย พี่ยอดให้คะแนนของคู่มหัศจรรย์กี่เปอร์เซ็นต์ครับเต็มร้อยครับโอ้โหเต็มร้อยเลยครับผมสั้นๆแต่ได้ใจความแล้วก็บอกไปทั้งหมดแล้วทั้งมวลท่านอาจารย์ที่เคารพจามชาครับช่วยบอกเรื่องของการลดต้นทุนเมื่อกี้ก็บอกแล้วลดครึ่งต่อครึ่งครับวิธีการลดต้นทุนอีกรูปแบบหนึ่งที่บริษัทเวิร์คคาได้จัดทําไว้มันเป็นอย่างไรครับอาจารย์ครับครับก็อยากจะบอกว่าใครที่สนใจนะครับ ก็เข้ามาศึกษาเรื่องของปิดพันธุ์ของของเราก่อนทีนี้เรามีการนะครับถ้าเกิดใครที่สนใจแล้วมีโอกาสได้เป็นคนที่ใช้สินค้านะครับในเรื่องของรูปแบบของสมาชิกของบริษัทนะครับเราจะมีเงินปันผลคืนกลับให้ด้วยนะครับนะจากการซื้อใช้นะครับนะี่ยเพราะงั้นวันนี้เป็นการลดต้นทุนอีกแบบหนึ่งนะครับนะ หนึ่งซื้อใช้มีเงินมีเงินปันผลคืนกลับมีบุสคืนกลับนะฮะและยังมีของโปรโมชั่นด้วยนะครับโปรโมชั่นคือช่วยให้เกษตรกรเนี่ยได้ซื้อของถูกนี่ครับนะเพราะงั้นเป็นการลดต้นทุนและรวมถึงตอนนี้มีโปรโมชั่นท่องเที่ยวต่างประเทศด้วยนะครับโอ้โอ้โหนี่สนใจมากเลยสวิตเซอร์แลนด์ครับผมครับโอ้โหนะเกษตรกรเราถ้ามีโอกาสเมื่อทําการเกษตรแล้วนอกจากมีเงินมีทองแล้วสิ่งที่สำคัญเงินทองที่ได้มันนั้นเป็นการลดต้นทุนอย่างมหาศาลครับยังเหลือนะครับ ไว้ไปสำหรับการท่องเที่ยวที่สุดหรูกินหรูอยู่สบายสไตล์เวอร์คลาสปีนี้เราไปสวิตเซอร์แลนด์นะครับโอ้โหนะฮะไปเปิดหน้ากากอนามัยการ <c oughs> ไปสูดอากาศบ <c oughs> ริสุทธิ์การรับรองได้ว่าชีวาของท่านนั้นเรียกว่ามีชีวิตกันทีเดียวชีวิตชีวาจะเกิดขึ้นเมื่ออยู่ที่เวิร์คลาสอินโนเวชันโดยใช้กูกม่มหัศจรรย์และหญิงเกษตรนะครับไม่ต้องไปใช้ตัวอื่นอีกแล้วลดความยุ่งยากทั้งปวงเพิ่มเติมก็คือว่าความยั่งยืนทางสุขภาพ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับไม่มีสารพิษเจอือปนที่สําคัญครับได้ผลกําไรนะครับเกษตรกรรมไทยก็ยั่งยืนแต่ที่สําคัญอีกขีอเส้นใต้นะครับต้องใช้ต่อเนื่องครับผมสม่ําเสมอครับผมถูกไหมครับครับดังนั้นเมื่อท่านทาได้อย่างนี้รับรองได้ว่าสุขขีสุขขีวันนี้ผมมิสเตอร์กรเกษตรยั่งยืนได้มายืนอยู่ที่นี่พร้อมกับเรานะครับทั้ง3ท่านขออนุญาตลาท่านไปก่อนโอกาสหน้าจะมาบอกเคดที่ไม่รับ ความจริงที่มีอยู่ในโลกนี้ที่เราค้นพบเจอว่าความร่ํารวยนั้นอยู่แค่ปลายนิ้วของท่านและที่อยู่ที่หัวใจของท่านว่าถ้าท่านเปลี่ยนทําใหม่ชีวิตยั่งยืนเกษตรกรกรมไทยแน่นอนกว่านี้ครับวันนี้เราทั้ง3ลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอรแผงหิงเกษตรใช่แล้วดีใช่เล้รวยรวยเต็มที้